กราบสวัสดีสำหรับผู้ที่ติดตามการเดินทางของลุงลิงพาเที่ยว วันนี้เรามาอยู่ที่วัดมหาบุตร หรือที่เรียกกัน จนชินปากว่าวัดแม่นาคพระโขนง อยู่ที่ ถนน อ่อนนุช หรือสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ซอยอ่อนนุชเจ็ด จะเป็นที่ตั้งของวัดมหาบุตร หรือวัดแม่นาคพระโขนงนะครับที่คน รู้จัก กันทั่วไปนะครับ จะมีประชาชน และ พี่น้องชาวต่างจังหวัด ใกล้เคียงหรือในกรุงเทพ แวะเวียนมา ขอพร แม่นาคหรือย่านาคกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขอพรเรื่องความรัก ขอพร เรื่องโชคลาภต่างๆนะครับ บางคนที่สมหวังก็จะ ซื้อของมาถวายย่านาคหรือแม่นาค ทุกวันหยุดก็จะมีคนเวียนว่ายมาตลอดนะครับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา โดยไม่ขาดสายนะครับ เราไปติดตาม ดูกันนะครับ สำหรับ ต้นตะเคียนนี้นะครับ ส่วนมากก็จะมา ใช้มือลูบลูบลูบ นะครับ เพื่อหา เลขเด็ด นะครับ ที่เขากล่าวขานกันว่ามีเลขเด็ด บางคนก็เห็นนะครับ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ครับ จะใช้แป้งหรือน้ำมัน ก็แล้วแต่นะครับ ครับผมมาถึงหน้าศาลย่านาคแล้วนะครับ เราเดินเข้าไปชมดูข้างในกันนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่ง มาจากหลายทิศหลายทางนะครับ ก็เข้ามากราบไหว้ ย่านาคหรือแม่นาคพระโขนงนะครับ ก็จะ ถือธูปเทียนดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยนะครับ ก็ไปถวายย่านาคนะครับ เมื่อเขาสมหวัง เขาก็จะมาซื้อของถวายย่านาคกันนะครับ ตามที่ได้ บนบานศาลกล่าวเอาไว้ ครับ สำหรับท่านที่มาปิดทองย่านาคนะครับ ห้ามปิดทองที่ใบหน้าย่านาค ที่ดวงตาและริมฝีปากย่านาค ห้ามเทน้ำมันจันทร์หรือที่องค์ย่านาค ห้ามพรมน้ำอบและรดน้ำย่านาค ให้ปิดทองขอพรย่านาคที่ฝ่ามือนะครับ สำหรับท่านที่จะมาขอพรหรือว่ามาปิดทองย่านาคนะครับ ก็มีกฎห้ามอยู่นะครับ ก็อ่านกันให้ดีนะครับผม ก็จะมีป้ายด้านหลังย่านาค
ปิดทองเขาได้สองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งขวามือว่างๆเดินเข้ามาเลย ปิดที่ฝ่ามือย่าหลวงย่านะครับใบหน้าห้ามปิดนะเดี๋ยวทางให้คนเดินเข้าไปปิดทองหน่อยนะครับ
ก็มีอาหารทั้งคาวหวานนะครับ ถวายย่านาคก็สำหรับท่านที่จะมาวัดมหาบุตรหรือวัดแม่นาคพระโขนงนะครับ ที่จะมากราบไหว้หรือมาขอพรย่านาคนะครับ ก็เดินทางมาได้ครับ สำหรับรถ บี ที เอส ก็จะมาลงที่สถานีอ่อนนุชนะครับ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ไม่กี่บาทนะครับ ใกล้นิดเดียวครับ จากปากซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เข้ามาที่วัดมหาบุตรก็ไม่ไกลนะครับ สำหรับท่านที่จะนำรถมาเองก็มาทาง ถนนอ่อนนุชนะครับ ลาดกระบัง มาที่ ซอยอ่อนนุชเจ็ดนะครับเดี๋ยวเข้ามาได้เลยนะครับ สถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับทางวัดก็จัดที่สถานที่จอดรถไว้ให้ กว้างขวางนะครับสำหรับท่านที่จะมา ขอพรย่านาคหรือมาทำบุญที่วัดมหาบุตรนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ วันธรรมดาก็มาได้นะครับ หรือจะมาวันหยุดนักขัตฤกษ์คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกของท่าน ผู้ชมผู้ฟังนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นขวัญและกำลังใจให้ลุงลิงพาเที่ยวด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับผม ก็สำหรับต้นตะเคียนด้านนอกนะครับ นี่น้องๆก็ทำอะไรครับผม อ่าตั้งใจเนาะน้องๆตั้งใจ นะครับค่อยๆลูบนะครับแล้วแต่ โชคและแต่ดวงชะตาของแต่ละคนนะครับ นี่ก็อุปกรณ์ก็จะเป็นน้ำมันหรือ หมากพลูนะครับ ก็จะมีผ้าแพรเจ็ดสีมามัดไว้นะครับ แล้วแต่คนที่จะชอบถ่ายภาพก็เรียนเชิญนะครับที่ วัดมหาบุตรหรือวัดย่านาคครับผม ซึ่งก็ขอบอกเลยนะครับผม ว่าอิ่มทั้งบุญ ได้ทั้งความสบายใจนะครับมาที่วัดมหาบุตร ก็สำหรับ ศาลานี้นะครับ ก็จะเป็นศาลาอาจารย์พวนช่างเจริญนะครับ ผู้ปั้นรูปเหมือน ของแม่นาคพระโขนงนะครับ อาจารย์พวน ช่างเจริญนะครับเป็นผู้ปั้นรูป เหมือนของ ย่านาคหรือแม่นาคพระโขนงนะครับ นี่ก็ศาลาของท่านก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ท่านที่จะมากราบไหว้ ก็มี ดอกไม้ธูปเทียนบูชานะครับข้างนอกก็ซื้อเข้ามาแล้วก็กราบไหว้กันนะครับอาจารย์พวนช่างเจริญ
เอาละตัวสองก็เดินแล้วครับ ยืนครับ ค่อยๆยืนนะครับค่อยๆยืนครับเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ เบาๆนะอยู่ซ้าย ขวา ค่อยๆยืนขึ้นไปครับช้าๆทีล็อกแน่นครับส่งน้องนะครับ ซ้าย ไอ้เฟนขวา ยืดขึ้นไปครับขอเสียงยกมือแรงๆครับ นะครับต่อเงินต่อทองต่อยอดให้เราขึ้นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป วันนี้ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ถูกใจอาจารย์ชนิตา <laughs> วันนี้โอ้โหอาจารย์ต่ายของเราบอกว่าวันนี้ไม่เป็นไรเออมังกรมังกรนอนแล้วไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเออ เอาละฮะ อาจารย์บอกวันนี้แจกให้หมดแจกให้หมดอาจารย์ต่ายบอกวันนี้ เอาละฮะวันนี้อาจารย์ต่ายบอกว่าเล่นเต็มที่เล่นเต็มที่วันนี้ ลูกที่สองเราจะเพิ่มความเสียวขึ้นไปอีกนิดนึงครับ นี่ ตัวสองนี่ผู้หญิงนะตัวสองนี่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายนะครับเออไปเกณฑ์ทหารเขาก็ไม่รับนะฮะ เพราะมันเป็นผู้หญิง ขึ้นมาแล้วครับนี่โอ้โห เอาละ ใครอย่าไปมีเรื่องไอ้ตัวสองแล้วมันเตะตายเลยนะบอกก่อนนะ ยืดขึ้นไปครับ ตัวสุดท้าย อันนี้เนนหนีมาเล่นแล้วเนี่ย <laughs> ยืดขึ้นไปแล้วครับหนึ่งสองสามปล่อยมือโชว์ได้เป็นไงครับโอ้โห
วันเพ็ญวง
เอออย่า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 ไปเรียนแบบนะน้องๆหนูๆนะอย่าหล่นลงมาคอคอคอย่นเลย
มั่นและครอบครัวนะ ร่วมรับ พร้อมด้วยญาติมิตร หกร้อยสามสิบหกบาทพร้อมด้วยโรงทานและกอง
โยมยา
นี่ครับ
ลงทาน อ้าวได้ ได้จ้ะกี่องค์ดี
ค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับช้าๆ
เวสสุวรรณ พอไหมกี่คนเยอะๆอ้าวโอ้โทษโทษอันนี้ไปด้วย
หมุนขึ้นไปครับ
<laughs> เจลด้วยป่ะ
ลูกนี้เป็นลูกเหยียบหัวเออเอา
เอาถุงผ้าเข้าไปถุงผ้าให้โยมเข้าไป
ยืนบ่าไม่พอไม่สะใจเหยียบหัวเข้าไปเลย
เอาถุงผ้าถุงผ้าใส่ไปเลย
แผนกหัวเตรียมตัว
ใส่รองเท้าเลยโยมไม่ต้องถอนไม่ต้องถอนนะใส่รองเท้าเลย
โอ้โห
<laughs> โยมจ้ะ
เอาขาบอกเหยียบเลย
สองกองนะ
ขอตบมือดังๆโอ้โหมีมันแรงใจเลยครับนี้
อ๋อ สองกองสองสององค์นะโยมอ่าโยมยายนะมาทุกปีนะ
นี่ต่อเงินต่อทองต่อยอดความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาววัดมหาบุตรครับวันนี้
คนละชุด